แล้ววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเขากันค่ะ MURRAY GELL MAN นักฟิสิกส์รางวัลโนเบล ปี หนึ่งเก้าหก เก้า
The Nobel Prize in Physics.
ผู้ที่ค้นพบทฤษฎีควาร์กหรือควาร์กโมเดล ซึ่งช่วยอธิบายโครงสร้างของอนุภาค เช่น โปรตอนและนิวตรอน ทฤษฎีของเขามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาแบบจำลองมาตรฐานของฟิสิกส์อนุภาคค่ะ ประวัติของ MURRAY GELL MAN นะคะ MURRAY GELL MAN เนี่ยเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ปี หนึ่งเก้าสองเก้า ในนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ซึ่งการศึกษาของเจลแมนนะคะ จบปริญญาเอกจาก เอ็ม ไอที
I had applied to M I T.
และทำวิจัยที่มหาวิทยาลัยพรินสตันค่ะ การทำงานนะคะ เป็นอาจารย์และนักวิจัยที่ Caltech California Institute of Technology ค่ะ เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสิบเก้า ค่ะ ซึ่งเจลแมนนะคะ เป็นคนที่ฉลาดมากค่ะ เขาสนใจทั้งฟิสิกส์ ภาษา ประวัติศาสตร์ และโบราณคดี นอกจากทฤษฎีควาร์กแล้วนะคะ เขาก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นผู้ก่อตั้ง Santa Fe Institute
ควาร์กคืออะไร ในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นักฟิสิกส์พบว่าโปรตอนและนิวตรอนไม่ใช่อนุภาคที่เล็กที่สุด แต่เจลแมนเสนอว่ามันประกอบด้วยอนุภาคที่เล็กกว่า ซึ่งเขาเรียกว่าควาร์ก คำนี้มาจากวรรณกรรมเรื่อง ฟินเนกัน เวค ของเจมส์ จอยซ์ คุณสมบัติของควาร์ก เป็นอนุภาคมูลฐานที่เป็นองค์ประกอบของโปรตอน นิวตรอน และมีซอน มีทั้งหมด หก ชนิด ได้แก่ อัพ ดาวน์ สเตรนจ์ ชาร์ม บอททอม และท็อป มีประจุเศษส่วน เช่น บวกสองส่วนสาม หรือ ลบหนึ่งส่วนสาม การค้นพบควาร์กช่วยอธิบายแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มที่ยึดโปรตอนและนิวตรอนเข้าด้วยกันในนิวเคลียสของอะตอมค่ะ
กฎแปดเท่าค่ะ ก่อนที่แนวคิดควาร์กเนี่ยจะถูกยอมรับนะคะ นักฟิสิกส์นะคะพบว่าอนุภาคเนี่ยมีจำนวนมากนะคะ และดูเหมือนจะไม่มีรูปแบบที่แน่ชัดค่ะ เกลแมนนะคะจึงสร้างกฎแปดเท่าขึ้นมานะคะ เพื่อจัดกลุ่มอนุภาคตามสมมาตรทางคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งช่วยให้เข้าใจโครงสร้างของแฮดรอนมากขึ้นนะคะ เช่น โปรตอน นิวตรอน และไพออนค่ะ และภายหลังนะคะ ทฤษฎีควาร์กของเขาเนี่ยก็ได้รับการยืนยันนะคะ ผ่านที่ Stanford Linear Accelerator Center นะคะ ผลกระทบของทฤษฎีควาร์กค่ะ ทฤษฎีควาร์กนะคะกลายเป็นพื้นฐานของแบบจำลองมาตรฐานนะคะ ของฟิสิกส์อนุภาค และนำไปสู่การค้นพบพลศาสตร์ควอนตัมของสีค่ะ ซึ่งอธิบายการทำงานของแรงนิวเคลียร์นะคะ ค่ะ และยังส่งผลต่อการศึกษาจักรวาลและอนุภาคพลังงานสูงค่ะ เช่นการทดลองที่ ซี อี อาร์ เอ็น นะคะ ค่ะ และ MURRAY GELL MAN นะคะ ก็ยังเป็นนักฟิสิกส์ที่เปลี่ยนความเข้าใจของเรานะคะ ต่อโครงสร้างของสสารค่ะ ผ่านทฤษฎีควาร์กและกฎแปดเท่านะคะ และผลงานของเขานะคะ มีผลกระทบอย่างมากค่ะ ต่อฟิสิกส์อนุภาค และจักรวาลวิทยาศาสตร์ค่ะ แม้ว่าจะใช้เวลาหลายปีนะคะ กว่าทฤษฎีของเขาเนี่ยจะได้รับการพิสูจน์นะคะ แต่ในที่สุดนะคะ มันก็กลายเป็นหนึ่งในรากฐานความสำคัญของฟิสิกส์สมัยใหม่ไปแล้วค่ะ